อยู่อีสานเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปตามประสาบ้านนาของเฮา
อันนี้เป็นการสามเนาะคันภาษาบ้านๆก็สิเอิ้นว่าสามข้าว สามข้าว ข้าวที่หว่านไปมันเกิด บ่สม่ำเสมอ เนื่องจาก น้ำมันหลายโพดมันท่วม ข้าวก็เลยเน่า มันก็สิเกิดหญ้า แต่ก็ต้องถอนออกจั่งซี้นะ
อยู่อีสานบ้านเฮานี่นา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
คันปล่อยไป มันก็บ่ตายเองได้หญ้าหมู่นี่ งามกว่าข้าว มันก็สิ แย่งอาหาร ครับ มีสองมือเลยครับได้ซ้ำเนี่ยนึง นะครับมันก็คง บ่ได้หยัง ดีเท่าใดดอกมันบ่คือหน้าดำหน้าหว่านมันก็เป็นการเสี่ยงเนาะ คันสิมัวเก็บแต่หญ้าก็บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นแล้วครับ ได้แน่เสียแน่อู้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 มาหลุดปุดเป็ด นาหวานนาหวานเฮ็ดยากครับเฮ็ดนา เฮ็ดนาสองมื้อซุมื้อนี่ ไถแล้วก็หว่าน มันจะสิได้มานี่ครับคันบ่ลกออกมันก็สิปนกันอยู่จั่งซี้ล่ะจักอันใดเป็นหญ้าอันใดเป็นข้าวบุเนี่ย อันเด็กน้อยแม่นบ่ฮู้ดอกว่ามันต้นข้าวหมดละคือเนี่ย <laughs> ให้มันลกออกเนี่ยเลือกบ่ถูกเลย ครับ มันคือกัน อืม เบิ่งคักๆมีแต่ต้นหญ้าล่ะครับ มันมีแต่ต้นข้าวดึงยากซะแหม แน่นติ๊กเลย อืม ครับแน่นดึงยากครับ ทดลองดึงแล้วแม่นแม่นหญ้าคือแม่นข้าวโลดนี่หญ้าอยู่ตรงนี้
มันเป็นหญ้านั่น
อืม
เขียดหลาย
อ๋ออันนี้คือหญ้าไข่เขียดแม่นบ่
เขียดหลายกว่าเขา
หญ้าไข่เขียดกัน
บ่เอาออกมันก็ต้นใหญ่กว่าเขา มันจะได้เลือกบ่มันจะได้แค่นั้นหน่อย
อืม แนมเบิ่งคือจะงามอยู่ครับ เบิดเบิ่งแค่คักมีแต่หญ้า
มาเบิ่งอีกเด้อบาดนี้
นี่อันนี้ก็สิมีเข่าแน่อยู่ดอกว่านี่ แยกบ่ออกดอกผมว่ายังแยกบ่ออกเลยเนี่ย คันผู้บ่ ชินอีหลีก็เบิ่งบ่ออกอันนี้ก็ตัด ตัดทิ่มเลย ตัดทิ้งไปเลย โอ้ ยากเด้อครับเฮ็ด เฮ็ดหน้านี่ยากแต่ว่าผู้กิน มีแต่ตี <laughs> ตีเขาแข็งแน่เขาบ่แซ่บบ่นัว อย่าตีเห็นเราอย่าตีครับ อันเป็นเม็ดขาวๆแล้วมันก็คืออยู่ ครับก็ได้ หาพี่หาน้องผู้เพิ่นว่างๆมาซอยดูแลช่วยเฮ็ดช่วยทำนะครับ เพื่อให้มัน ได้ผลผลิต คิดหลายจักหน่อยหนึ่ง ครับสองคนละครับมาซอยเฮ็ดอยู่ตอนนี้
หน้าน้ำนกยานี่ละ
อ่าสาน้ำลกหญ้าครับ
ไปน้ำ
จะต้องเป็นคนใส่ เป็นคนใส่ใจเป็นคนใจเย็นและเฮ็ดงานมื้อนี้ สุกเอาเผากินก็บ่ได้ เฮ็ดของเพิ่นก็ต้องคือเฮ็ดของโต โอ้ยหญ้าอ่อยต่อยเลยพี่น้องไงแม่มึงเหยียบฮอดปลาปะเนี่ย มันปลาหรือมันงูเหรอ เอ้ย เฮ้ย ปลาหรืองูยังเห็นอยู่นี่
ปลางูหรือเต่า
เฮ้ยว่ามันเหยียบปลาคักๆนี่แหล้ว นี่นี่ละ ตีนเขียวหันยังเห็นอยู่ อืม
นี่เป็นเขาบ่ได้ได้หญ้าขึ้นมานี้มันก็เขาก็ถอดออกกัน
อืม
นี่เขาก็ถอดได้บัดนี้ ถ้าตัดหญ้าออกได้แล้วเขาก็ถอดออกกันตัว
อืม
ตัวเขาหลายขึ้นมา
อันนี้คือเอิ้นหญ้าหยังหญ้าแนวนี่นี่
นี่บ่
นี่
อันนั้น ว่ามันหญ้าเขี้ยบ่
ชักแต่ก่อนเพิ่นก็พาเอิ้นอยู่เนาะบ่บ่ได้เอิ้น
เขี้ยเด่น
บ่ได้เว้าโดนหลายก็เลยลืม
หญ้าเขี้ยเด่น เขากินตัวแบบน้ำมา มีใส่จังหน่อยจบเลยบัดนี้ ไม่เขาละ
อืม
เดี๋ยวนี้มีแต่หญ้า งูเลยเนาะหลายเนาะนี้เด้องู
โอ้ยสิแม่นงูละคัน
เอาจากมา
เจ้าเห็นอยู่ไส
นี่เด้อคือมันกะ
อ๋อ โอ้ยสิแม่นงูละภาคเนี่ย
แล้วมันปักยากยากออกเก็บของงู
ก็บ่ว่าแล้วทั้งหากหญ้าหากแต่ก็ยังไข่อยู่เอาโปรตีน ดันๆเบิ่งก็พอออกอยู่ ครับเขาก็อยากงามอยู่ หญ้าขาไว้ก่อนจักหน่อยเขาขึ้นหญ้าก็ตายแล้วครับ ครับสามเขาครับบ่ได้ไถได้คาดดอกปากซุ่มไปเลยครับ <laughs> อันนี้สามเขาเนาะ ก็จะมาไถมาคาดอยู่นี่ว่าก็เฮ็ดใหม่ทั้ง ทั้งหมดเลยล่ะครับ อันนี้สามเขา สามบ้านๆเพราะเขามันขึ้นหญ้ามันก็สิตายครับเนี่ย ลงสามลงไปเนี่ยมันก็ ทั้งหญ้าทั้งเขาปนกันอยู่นี่
อีกอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่ง
อืม อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ น้ำยัง เฮ็ดนะ ครับก็อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ส่ำนี้แหละครับว่ามันยากแท้ๆเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ นะครับ นาหว่าน ว่าง่ายก็ยากครับยากกว่านาดำอีก ขั้นตอนมันอาจสิง่ายอยู่ แต่มันสบก็ดีไปบ่สบก็ต้องสามจังซี่ล่ะครับนี่ แต่ขันหน้าดำดำแล้วคือแล้วเลย ดูแลบ่หลายปานนี้ อืม นาหวานนาหวานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซ้ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ